เจ้าของบ่เฮ็ด ให้คนอื่นมาเฮ็ดเขาสิเอาไผจะมาเฮ็ดบอกคนนั้น อ้างแต่อัตหิอัตโนนาโถ <laughs> ว่าในขั้นต่อไปก็บอกเขาว่าคือบ่อยู่วัดว่าซั่นวัดคือสร้างหลายแต่ได้ยินข่าวว่าสร้างหลายอยู่ อันนี้อัตโนอัตโนอัตโนคติ เรื่องของคติของเจ้าของความคิดของเจ้าของ คิดว่าไปจังซี่ดีใครเลยสิขอไปจังซี่ซะก่อน สุมเพิ่นข้าเจ้าเพิ่นก็จันเพิ่นก็ย้อนเพิ่นก็ว่าดีคือกันล่ะแต่ว่าเพิ่นไปเจ้าดีจังซี่เขาไปจังซี่ จังซี่เดี๋ยวบอกเขาบอกเขาได้ออกในจังซี่แล้ว แม่นบ่ <laughs> เขาดีจังซี่ก็ไปจังซี่ แต่ว่าจะเข้าไปถึง หยัง สมาบัติ โอ้เขายากสมาบัติ แต่ว่าอนุได้เขาได้แล้วอนุเขาได้10 กว่าปีแล้ว เขาได้อนุแล้ว10 กว่าปีแล้วตะกี้โอ้ก็เฮ็ดเก่งอยู่เด้ เก่งอยู่เด้ หามื้อรับอาหารนึงหามื้อรับอาหารนึงเวลาเขาพรรษานี่ หามื้อ มารับ2 มื้อ เขาป่าหามื้อมารับ2 มื้อเขาป่า ผู้ประถากเนี่ยโอ้ยย่านแต่ เป็นอย่างอื่น บ่ไปหยังดอกเช่นดอกบ่ไปหยัง นี่แหละ มื้อที่6ก็เจ้ามาเอานั่นแหละ ที่สันหน่อยแท้ ก็เลยคิดพ่อพุทธเจ้าบัดเจ้า มีหน่อยสันหน่อยมีหลายสันพอดี ก็พอแล้วอิ่มแล้วเต็มแล้วจริงแล้ว ก็บอกกับเจ้าที่ว่าบ่ดีบ่แม่นดิ พี่น้องเอ้ย ดีเลย ย่องเจ้าของย่องผู้ที่มาให้พร มีแนวให้พรละแหม มีแนวอยู่ มีแนวย่องเฮาอยู่ แต่ว่าก็จะว่าทำต่อไป เดินหน้า ก็บอกว่าบ่ถอย ขอมีอายุมั่นยืนเด้อ เท่านั้นแล้ว บ่เห็นหน้าพระเมตไตรบ่ได้กะ อย่าให้สู้ชมกว่านี้ บอกกันนั่น พระเจ้าก็ว่าบ่เป็นหยังรักษา การมาสังเกตเบิ่งมันสังเกตเบิ่งสังขารเจ้าของมัน มันก็จะเป็นน้ำใจกับบ่จักบ่ล่ะ เอาเมื่อนี้มันคือมือคือทรงสิลอยแต่คือเมื่อยคือลอยแท้กูนอนหลับเป็นยางเลย <laughs> ยางโพดลงไปโพดยางเกิดมาออมแบบโพดออมเขามานั่ง มาพิจารณา บาดเห็นผู้อื่นนอนมาเนี่ย โอ้ก็บ่เคยไปตีพระทีนึงเวละ โอ้ยอย่านอนหลายแหมอาจารย์หลวงพ่อ ผมนอนเมืองแล้ว3 มื้อติดกันผมยางบ่ได้ดิขาแข็งเบิดเลยก็จะบ่พิใจไปเนี่ย <laughs> ตอนนั้นมาบ่ไปบอกผู้ใดเจ้าของเอง เจ้าของว่าดีทางนี้ก็เดินไปทางนี้พระเจ้าว่าดีทางนั้นก็เดินไปทางนั้นตอนนั้น แม่นี้เนาะ หายาก พวกเทวดาเขาเจ้ามาทุกเขตเด้ กายก็ปราสาท เด้อ โอ้อยู่ไกลผมก็มาบนหนึ่งลืมอำเภอแต่อยู่ภาคใต้พุ่นละ มาเทื่อนึงอยู่ มาเจ้าอยู่อำเภอใด บ่ จักจังหวัดใดบ่จะบอกจังหวัดว่าจะอำเภอ เนี่ย พระเจ้าก็มา รำให้ฟัง โอ้มีแต่คำสอนทั้งนั้นเลยก็เจ้ารำเก่งแท้ แล้วพอตัว กูลานี่ก็เพิ่นอยู่สั้นอย่างบ่ละลืม เขียนไว้อยู่ เพิ่นก็มา รำให้ฟัง โอ้เขาเป็นคติหลายเป็นคติหลายคติเตือนใจเขาหลาย นี่ล่ะถอยบ่ได้ เรื่องนี้ แต่ผู้ใดสิว่าดี ก็รับ ผู้ใดสิว่าบ่ดีก็รับคือเก่า <laughs> รับคือเก่า เฮาขันนี้แล้วเฮาสิถอยก็บ่ได้ บ่มีถอยหลังมีแต่ดันหน้า เขาเจ้าก็ว่าอยู่ ปานใดสิถึงจัก บอกเขานั่น ถึงก้าวเดียวยาก ไปใช้กระจ้างจะย่างก็เดียวถึงยากต้องคอยไปคอยไปคอยไปทีละก้าวสองก้าว ก็ว่าเขาก็เจ้าว่าก็เจ้าแม่นแม่นบัวบัวแม่นจักสิเป็นภาษาที่เป็นความจริงก็บ่จัก <laughs> โอ้จังว่า เฮ็ดจังซี่โอ้คนกะติ วัดก็ได้ยินว่าสร้างหลายวัด3วัด4วัด เถียงคือบ่อยู่เป็นบ้าบ่ว่าซั่นก็เจ้า <laughs> อยู่วัดมันสบายคืออย่างเดียวซั่น ยามมื้อเช้าก็บิณฑบาตกินว่าซั่น ก็เลยมาคิดว่าการรับทานของคน คิดเด้คิดเจ้าของ คิดว่ามันสิเป็นดีอยู่บ่ว่าซั่น มาในฝนเฮาก็ได้แข่งไป เขาเจ้าก็แข่งฝนมาใส่ทาน แดดออกเขาก็แข่งไปเขาก็เจ้าตากแดดมาให้ทาน ยะถาวรีวหาเนี่ย เขาก็ได้อีที่แล้วล่ะสอเจ้าของ เสียงเขาคือบ่ว่าเอาเขา <laughs> สอเจ้าของดัก มันดีบนไหน บาดนี้กลางคืนได้มาศึกษา พวก พรหม พวกพระราชกัง พวกพระอินทร์ มันเป็นไรจังซั่นจังซั่นมันดีบ่ บ่ต้องปรารภถึงเขาเจ้าว่า เอาไปเลยเดินทางเอาเลย ท่านก็รู้อยู่แล้ว ชุมที่ข้าเจ้าล่วงลับไปหั่น ท่านก็ไปเห็นอยู่แล้ว มีผู้เดียวไปนั้นเท่านั้น ล่วงลับมรณะไปโอ้จะโดนแล้วชื่อว่าอาจารย์ยุน โดน ที่ ก็โดนดีเลย ประมาณ60 70 80 ปีพุ่นละ ได้ยินเจออยู่ บาดนี้ไปปฏิบัติอยู่หัน อาจารย์อันนี้อาจารย์ยุทธนี่เลยมาบอกสุชาบานฟังฝันก็จะฝัน
สวัสดีครับคุณอ่อนแอที่หลวงปู่ฝันดีบอสั่นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเด้อเดี๋ยวผมถามให้ครับ
โอ้ยไปจะรุนหากูได้ รับ ฉันอาหารมาซั่น พอไปอยู่ในป่าเด้ก็เจ้าบ้าก็เจ้าสอนให้ฟังมัน โอ้ยบุญมีดีหลวงพ่อว่าซั่น อ้าวอยากแล้วเหรอวะ เป็นไงเขาวางซั่นว่าตามคนนั้นแต่แกบ่ทันตาย เยี่ยว ยายวันเห็นอาจารย์ยุ่นว่าซั่น อาจารย์ยุ่นใจว่าโอ้พ้นตายไปตั้งแต่เฮาน้อยๆเพิ่นว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นอาจารย์ยุ่นว่าซั่นตายแต่รุดแล้วว่าซั่น ว่าหาก็ได้ฉันอาหารว่าซั่น ว่าสิเป็นบุญอีหลีบ่ว่าซั่น ก็เลยว่าว่าก็เลยว่า สัพเพสตากปัสสกากปัสสทากปัสทายะทะอุปแมน อจิเตเตสดาสุกตังคมิตวาบ่แมน ว่าอะไรบ่ล่ะลืมแปลเมตตาให้ แปลเมตตาเปิดญาณให้ นั่นแหละ คันว่าบ่ดีเป็นดีอยู่ดี ไหวอีบายนะ คันว่าบ่ดีดีอยู่ดี จังว่าหาเฮา ให้ทานแต่ สิ่งที่ควรให้ทาน ให้ทานแต่ผู้สมควรที่ให้ทาน เพราะว่า เอาทานไปแล้วคันถ้า มีการสงสัยมันจะอันเป็นว่าว่างเปล่าว่าซี่นะ หังสนธิวิจังอนัตตาวิญญาณจะอิทังอาภาวิสรังวิญญาณปปตายสังวัตตินะจัปฏิวิญญาเดวังเวนยาโหตุเอวาเบวิญญามาโหเจยตมาจกุวิญญาณ อนัตตาอปทายสังวัตติจัปฏิวิญญาณังเอวังวิญญาณโหตุเอวาไอวิญญาณมาโหติเต ไปตายวิญญาณ วิญญาณนั้นทุกอย่างเขาจะมีความสุขมาในเวลาเขาเดิน อันนี้เดินวิเวกคนวิเวกเดินจงกรมนะ อันนี้ก็ คนว่า เนี่ย เริ่ม <laughs> เดินวิเวกเนี่ยเขาต้องเดินขั้นเมื่อใด เดินวิเวกนี่ปรากฏดี เขาว่าอย่าง ว่า เนี่ยขันไปเดินบนคือพ่อเยอะคำจิรัตเอาบ่เกิดพ่อ เขาเอิ้นว่านี่เขาเอิ้นว่า คนเป็นเมตตาเด้ เกินว่ายังบ่ละ นี่แหละมันมีหลายบทหลายต่อ
โปรดทรัพย์บ่ปู่
บ่เคยเสมอดีๆเอาหัวเดาน้ำไปกินเอา
เพิ่นเอิ้นว่า ครับผมครับ
เด้อน้ำแข็งนี่น้ำแข็งนี่
อ๋อครับผมครับ ครับผมครับปู่
เขามาให้พระเจ้า น้ำแข็ง นั่นแหละแก้วน้ำมันแก้วน้ำ
ครับ ครับบ่ทันหิวดอกปู่
เป็นเรื่องใจละพอ เอาจองผิดวิถัน การทานในทานถึก ผิดบ่ผิดหวัง ถ้าตัดที่ตามนี่เด้อ ถ้าท่านบ่ถึกผิดหวังกุศลบางหน้าบ่มี แต่ว่าหันปากคาไปที่บ้านนี้กันบอกว่าเนี่ย ตายไปเป็นยังกระจางหัวมันจะได้ว่าในก็ที่ฆ่านี่แหละ ตายไปแล้วเป็นยังกระจางหัวมันแต่เป็นมนุษย์ ให้ได้เปรียบคน ให้ได้อยู่ได้กินว่าอย่างนี้บางคน โอ้ฝืดเลย การหากันนะอันนี้เห็นอยู่เห็นกับตาอยู่แถวนี้แหละบ่ว่าโวยบ่ว่าเขาดอก ผัวมันตาย มาในผัวมาหาเฮาว่าโอ้มันจังสั้นสั้นอยู่ตัว แต่เบิ่งเด้อสิปล่อยไฟใหม่ ปล่อยไฟมาใหม่มันเลย เบิดตระกูลนั่น ขึ้นปลอปลอปลอขึ้นบ่ได้เลย มีแต่ถอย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  เบิดตระกูลเลย นั่นแหละ นี่เห็นกับตายังอยู่ท่าเสมือนยังบ่ปาก บ่ได้ นี่มันเป็นจังซั่นปานี้ผัวเมื่อตายไปแล้ว บ่ให้ทานบ่ให้ทานบ่ให้ทานหรอกกะ บ่เฮ็ดหยัง อยู่ซื่อ นี่แหละ บ่ได้เอาไฟมาใหม่อีหลีเดี๋ยวนี้โอ้ยหวนปานหยัง นี่แหละ แต่ว่าบ่ให้ซื้อก็บ่คือว่าเพิ่นดอกเนาะ
ครับ
บ่ได้พาดพิงดอก
ครับ บ่ บ่เอ่ยชื่อบ่เป็นหยังครับผม
<laughs> นี่แหละบ่เอ่ยชื่อเขา
ครับ
อันนี้เป็นความจริง เห็นใกล้ๆเลยจังหวะ <coughs> ถอยบ่ได้เรื่องด้าน ถอยบ่ได้มีแต่ดันหน้า บางนี้บางอย่างคนกันมาว่าเบิ่ง108 108 108เบิ่ง บางอย่างบ่ได้ตัดถิ่ม มันหลายนะก็ภาวนาหลายเป็นร้อยๆบ่ล่ะ ก็ตกอยู่ในของพระศิวะ ถวายให้พระพุทธเจ้า ของพระอินทร์เพราะว่าพระศิวะกับพระอินทร์ที่คุ้มครองพระพุทธเจ้าเนาะเคยเรียนอยู่ตัวเนาะ นั่นแหละ ก็พระราชกังนะ กับพระศิวะ เป็นผู้ถวาย เรื่องนี้ของพระพุทธเจ้าเด้แต่ว่าพระพุทธเจ้าพ้นสำเร็จง่าย <coughs> แต่ว่ากะ เขียนไว้อยู่ เอาว่าจากอยู่ไส อันนึงเพิ่นเอาไว้หันกะ เพิ่นอันนี้ว่าอยู่บ่เจ้าดอก กล่าวถึงพระอินทร์ก่อน จะสักวิเรพินาพนาสันติสันต่างปริเนตสหัสจะได้ปรินโทหรุนติ พระอินทร์ บนพระอินทร์ พระอินทร์ล่ะ กลุ่มที่มา จารึกไว้ให้พระพุทธเจ้าทำ บ้านนี้ <coughs> โตพระอินทร์เขียนไว้แท้ ผมทวกากาดีพระดีดีปาตวาสุวาวาดิวปาปาเลปาปาเตเลกปาจุวสุกวะเทวสุโอม พุทธปาสัมปเนตุกาตมันสัมปเนโจจปิสาโลเกเทวะพุทเท เทวราชาลกรุปยังทุกเขงของว่ามหาทุกุรัตบะขยังหางพุทธจหา วายางราชาบทบทกับ อันนี้โตของพระ ราชกังเทศนี้เนี่ยเพิ่นพอเป็นพระพออินเด้พระราชกัง พระราชกังถือว่า